สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงสภาพตีให้หนึ่งในร้อยเลยครับคันนี้กับสามห่วงทนหายห่วงครับ Toyota Corolla นะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพเรียกว่าสมบูรณ์มากๆ ไมล์แค่แสนเดียวเท่านั้นเองครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง ต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์ใช้งานได้อีกยาวครับ เก็บงานมาทุกระบบเช็คแล้ว คัดแล้วส่องแล้วครับ สวยสมบูรณ์ครับ รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยสีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างต้องบอกว่าแน่นทุกจุดครับ คันนี้คัดและเช็คมาอย่างดีครับ รถสวยสภาพดีงามยางดอกลึกครับ ใช้กันอีกยาว มิชลินปี สองพันสิบเก้า ครับ ดอกเต็ม ชมดูได้นะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้เครื่องหัวฉีดนะครับ เครื่อง สี่ เอ นี่ต้องบอกเลยว่าความถึกทนนี่ต้องยอมรับเลยครับ ทนทานมากๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆนะครับ ภายในกว้างขวางพอประมาณนะครับ เน้นใช้งาน หกหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า จนปัจจุบันนะครับ รถยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มากๆนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บานครบ ซ้ายขวาพับไฟฟ้าด้วยครับ ยุคนั้นต้องบอกเลยว่าสุดจริงๆครับ ไมล์แท้ครับตัวนี้ หนึ่งแสนหกพัน กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ชมดูได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ คัดมาฝากสมาชิกที่กำลังมองหารถราคาหลักหมื่นนะครับ และชอบทรงคลาสสิกหน่อยนะครับ แต่ด้วยความทนทานและอะไหล่ก็ยังหาได้ง่ายไม่ยากไม่แพงนะครับ คัดแล้วเช็คมาอีกต่างหากนะครับ ทุกระบบใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ พี่คนนี้คัดรถและส่งรถต่ออย่างมีคุณภาพนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ตามภาษาแล้วเรียกว่าสวยสะอาดนะครับ ถึงปีจะลึก แต่ดูแลมาดีมากๆนะครับอยากจะรู้ว่าไปหามาจากไหนนะครับ หาได้เก่งจริงๆนะครับ รถระดับนี้สภาพนี้ เจ้าของต้องดูแลและรักมามากๆนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นรถใช้งานใช้สบายใช้คล่อง ถึงจะไม่ใหม่ แต่ก็ไม่อายใครครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้ทั้งบ้านนะครับ จะฝนตกจะแดดออกไปได้ตลอดครับ แอร์เย็นฉ่ำหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ลองพิจารณานะครับ เลือกที่ใช่จัดที่ชอบนะครับ มีรถมาให้ชมมากมายนะครับ คือที่สำคัญคือเราคัดรถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เช็คและคัดมาอย่างดีนะครับ ไม่สวยไม่ส่งต่อนะครับ ใครที่ดูไม่เป็นคัดไม่ได้เราเช็คให้เราคัดให้นะครับ ที่เหลือท่านพิจารณาตามกำลังตามงบประมาณและตามความชอบนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดของการซื้อรถมือสองนะครับ ก็ต้องเน้นไปที่ความเข้าใจต้องมาเป็นอันดับแรกนะครับถ้าไม่มีความเข้าใจในรถมือสองนะครับ ต้องไปป้ายแดง และถ้าไม่มีทุนก็ต้องคิดใหม่ครับ ฉะนั้น ลองชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆครับ เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ หรือที่เรารู้จักกัน สามห่วงทนหายห่วงนั่นเองครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆครับ เอาเป็นว่านำมาฝากคัดและเช็คมาอย่างดีครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากใช่และชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ แอดมินจะพยายามหารถสวยๆนำมาฝากนำมาเสนอ ให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานและยังไม่รู้ว่าจะหาที่ไหน และก็กลัวว่าจะโดนโกหกหมกเม็ดตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำซึ่งอันนี้ผมเน้นเลยครับว่าต้องไม่มี ส่วนเกียร์เครื่องยนต์เนี่ยถ้ามันดูไม่ได้หรือไม่ไหวจริงๆอ่ะยังไงก็ซ่อมจบครับ แต่ที่แน่นอนแล้วก็คัดมาอีกครับ คัดรถที่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ ถึงแม้ไม่พร้อมใช้ก็ต้องเก็บงานให้จบ จบแล้วจึงนำต่อครับ และรถที่นำมาส่งเนี่ยก็คือคัดตั้งแต่ซื้อแล้วครับ เขาเรียกว่าซื้อสวยมาครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ราคานี้สภาพนี้เจรจาต่อรองได้ครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับสำหรับพี่คนนี้ก็คัดรถดีเช็ครถต่อส่งรถอย่างมีคุณภาพนะครับ ใช่ชอบชมเช็คคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม